สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวง สวัสดี สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีไหม ไม่เจอกันเดือนหนึ่งเลยนะ <laughs> เออ เดือนหนึ่งเนาะ อืม ตั้งแต่ปีใหม่นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีตุลนะคะ ภาพโดยรวมเป็นอย่างไร พี่หมอไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ก็หวังจะได้ยิน หวังว่าจะได้ยินกันชัดเจนดีนะคะ พยายามจะพูดดังๆ <laughs> อ่ะ เรามาดูกันชาวราศีตุลนะคะ ภาพโดยรวมเป็นอย่างไร ชาวราศีตุล ภาพโดยรวมเป็นอย่างไร โอ้โห ชาวราศีตุล นางกวักเลยทีเดียว ใบแรกมาก็โชคดีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่น คุณจะได้รับการสนับสนุนหรือเมตตามหานิยมนะคะ ช่วงนี้ณหน้าทองณเมตตาทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ การค้าการขายออนไลน์นี่โดดเด่นมากนะคะ ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ กวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภเลย เมตตามหานิยมกุมารทอง มีโชคเรื่องเงินทองเล็กๆน้อยๆ มีเกณฑ์การถูกหวยด้วยในเดือนนี้นะ ชาวราศีตุล สุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ของบ้าน เป็นไพ่ของครอบครัว ช่วงนี้โดดเด่นเกี่ยวกับการอยู่บ้านทำงานที่บ้าน หรือว่าใช้เวลากับครอบครัวกับลูกกับหลานเป็นได้เลยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าสบายๆราบรื่นนะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่เอ็นดู อุ้ยดีมากเลยนะคะ เรื่องเงินก็ไม่ต้องเป็นห่วง เงินดีงานดี มีคนสนับสนุนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกสบายๆนะคะ ชาวราศีตุล ภาพโดยรวมดีมาก แต่ก็อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนนะคะ ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์การเสียเงินเล็กๆน้อยๆด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณมีโชคลาภเข้ามาอย่าลืมไปทำบุญนะคะ โดยเฉพาะทำบุญให้กับเด็กๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรักชาวราศีตุล ความรักเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ กุมภาพันธ์ ความรักเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีกุม กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า แป๊บเดียวก็จะกุมภาแล้วเนาะ อืม อ่ะ ดูซิว่าความรักในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ วาเลนไทน์ อ่ะ ความรักโดดเด่นเลยทีเดียว ว้าวุ่นสับสนนะคะ อืม เอะเลือกใครดี เอะเอายังไงดีเลยนะ ไพ่ใบที่สองพระโคนนทินะคะ สอดส่อง มีคนจับจ้องหรือว่า เอ่อ ตามดูคุณก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ โอ้โห คนที่มีเสน่ห์ คนโสดนี่ช่วงนี้มีเสน่ห์เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะเลือกใครมีเกณฑ์เข้ามาแบบ มีตัวเลือกอะ่ะ อืม ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ ให้ไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็ค่อยคุย คุยคุยไปก่อนได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เอ่อ ช่วงนี้คุณดึงดูดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็อย่า เอ่ <laughs> ยังไงดีล่ะ ก็ใช้เสน่ห์ของคุณกับคู่ของคุณก็แล้วกันนะคะ อืม ไม่งั้นว้าวุ่นใจแล้วเหนื่อยได้เลยทีเดียวนะ อืม มีเกณฑ์การได้เงินจากคนที่รักด้วย หรือว่าคุณเป็นสายเปย์ หวังว่าคุณจะไม่ใช่สายเปย์นะคะ อ่ะ สุดท้ายใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่แห่งความชัดเจนอะไรหลายๆอย่าง อาจจะมีความชัดเจนในเดือนนี้เป็นได้นะคะ ความว้าวุ่นความไม่แน่ใจ อาจจะต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดสักหน่อยในเดือนนี้ ไม่งั้นก็เลือกยาก แต่อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเลือกยากก็อย่าเพิ่งเลือกนะคะ อืม ส่วนคนมีคู่นะคะ อะไรจะเคลียร์ก็ได้นะ เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง อ่า สุดท้ายนะคะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไร อืม ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไร คนมีคู่เนี่ย คนมีคู่แล้วขอให้มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ ว่าคุณมีคู่อยู่แล้ว อืม เพราะคุณช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อะ เดี๋ยวคนที่เขาไม่รู้ หรือว่าคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณหลงเสน่ห์คุณนี่จะว้าวุ่นกับความสัมพันธ์เลยทีเดียวนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าแล้วไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากบอกว่าช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ว้าวุ่นกับครอบครัว กับสิ่งรอบข้างที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ อืม สู้ๆนะคะ สู้และอดทน ขยันและอดทน เพื่อคนที่คุณรักนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ และนี่คือ อ่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ รถอาจจะให้โชคก็ได้นะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ